ดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม มีเสียงเพลงเนาะ พาเบิ่งรถ งามครับรถส่งขนมครับแม่สอดครับ สติกเกอร์เพียบเลยก็ลงของแม่สอดครับมื้อน่ะ หามรีวิว10 ล้อมาครับ ทีมงานวัดดวง FL8J ครับ26ครับมื้อน่ะ ลากลูกนะครับคันน่ะ ตัวแรงให้แม่สอดครับ หาเบิ่งความรอมา รัดดาพัดครับ เก็บเลยครับสติกเกอร์ แต่เนาะเจ้าของรถน่ะเป็นไงสำร้านน่ะ แต่เจ้าของรถไปใส่ละ ไงสำร้านไปใส่ละ ออกกล้องเลยน่ะ เฮ้ โอ้ยไปรียังอยู่พุ่นเนาะ นี่ลูกซ้ายครับลูกของเนี่ย มาเบิ่งด้วย โซเฟอร์น่ะรูปล้อวะเนี่ยเนี่ยแหละครับ ไงสำราน <laughs> ไปเอกครับ โซเฟอร์แบบสุดยอดเลยครับลากลูกครับ
มีหอดไหม
แต่ไม่โอ้ไม่ดูพาโอ้ รักษาความสะอาดสุดยอดเลยครับ
โอ้ยบ่ได้ล้าง3 เดือนแล้วครับ
<laughs> เยี่ยมมากเหรอเบิ่งรถนะครับเยี่ยมออง เสาธงซื้อมาเท่าไหร่ลุง
เนี่ย
เสาธงอ่ะ
เอาส่งเขาคนทำมา
โอ้งามแต่ละ
เขาให้มา
โอ้เจ๋วเลยครับแต่ง สติ๊กเกอร์เพียบครับ
มีทุกยี่ห้อ สายแมสวะ
แล่นสายไปสอดแล้วครับนักคันเนี่ยครับ
ดังใหญ่แล้วครับ
ดังแล้วครับ เจอทักได้ครับเนี่ย แท้แท้ได้ <laughs> ขับโดยไงสับร้านนะครับ รูปรอ มึงพอครับ จากนิ้วเนี่ยมองก๋วยเตี๋ยว หนังดีขนาดครับ คนคันหนึ่งครับจอดที่ผล รถเหลียคนครับ ทางคนเหลียรถครับ งอมเพียบเลย หาเบิ่งถ่ายกระบะกัน โอ้สติ๊กเกอร์เพียบเลย รถผมกับว่าลายแล้วครับ นี่ขึ้นของเรียบร้อยครับ เดี๋ยวท้ายไปเบิ่งท้ายรถเจ้าของนะ เป็นไง สัตว์มโนภาพ ของเจ้าของมาลายนะครับสติ๊กเกอร์ มานี่แหละครับรถเจ้าของกันเลย อ่านเต็มครับ ฟังพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยนั่นก็ลงขนมอยู่พี่น้อง นี่ผมก็ที่กลับไปแล้วครับลงของครับ ถ้าอะไรมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยพี่น้องเอ้ย กดเป็นกำลังใจให้คลิปวิดีโอมาครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ